ใครที่กำลังมองหามือถืออึดถึกทนไม่กลัวตกไม่ต้องกลัวโดนน้ำนี่เลยครับ Honor X7d 5G วันนี้เรามา unbox กันก่อนหน้า unbox 4G ไปแล้วที่แม่ง ทั้งอึด ทั้งถึก ทั้งทน สุดยอด ทนขั้นสุดผ่านการรองรับจากระดับ IP65 และนี่กันกระแทกระดับ 5 ดาว เฮ้ยสีนี้สวยว่ะอันนี้ 5G นะโยนที่ความสูง 2 เมตรยังรอด โคตรเจ๋งทั้ง 4G และ 5G เลย และจุดเด่นอีกอันหนึ่งเลย มี AI อัจฉริยะแค่กดปุ่มที่ปุ่มเดียว คำสั่งพื้นฐานกดค้างใช้ Google Lens หรือสั่งลบวัตถุภายในภาพก็สบาย สุดยอดแบต 6,500 มิลลิแอมป์อึดมากใช้งานทั้งวันสบาย รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 35 วัตต์ เสียงลำโพงนะครับ ให้ดังกว่ารุ่นเดิมถึง 400%
โอ้ท่านกามเทพต้องเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม ฉันไปเจอเนื้อตุนโดนเขาต้มซะจนเกือบเปื่อยอยู่เรื่อยไป
และที่พูดมาทั้งหมดนี้คือจุดเด่นของ Honor X7d 5G ว้าวเอ้ย เกือบลืมบอกเลย ใครที่ซื้อ Honor X7d ทั้ง 4G และ 5G ตอนนี้รับไปเลยครับ หูฟังอยู่ตรงนี้ Honor Choice Headphone มูลค่า 1,999 บาท ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะ smartphone ทั้งอึดทั้งถึกทั้ง AI ครบขนาดนี้ ราคาดีสุดใน rate ไม่เกิน นี่นี่นี่พิกัดในตะกร้าหรือเข้าไปดูในไลฟ์สดช่องนุ๊กขายด่ะ โคตรสุดอะครับเอาติดไหมเนี่ย เอาติดอยู่ โอ้สุดยอด เอาฟังเพลงต่อเลยเดี๋ยวนะ
ฉันชอบเธอบอกรัก